เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูรถ 2 รุ่นนี้นะฮะระหว่าง Grand filano รุ่นธรรมดานะครับกับ Fazzio รุ่นกุญแจ Smart Key นะครับซึ่งรถ 2 คันเนี่ยจะมีราคาค่าตัวห่างกันอยู่เกือบ 5,000 บาทนะครับระหว่าง Grand ตัวธรรมดากับ Fazzio ตัวท็อปเราจะเล่นคันไหนดีเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ
This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man.
สวัสดีครับคลิปนี้นะฮะผมจะพามาดู Grand filano รุ่นธรรมดานะครับรุ่นตัวเริ่มต้นเนาะกับน้องใหม่ล่าสุดนะครับ Fazzio นะฮะคันนี้นะฮะจะเป็นตัวท็อปเลยเป็นตัว Smart Key นะครับหรือว่ากุญแจรีโมทนั่นเองนะฮะระหว่าง2คันนี้นะฮะเราควรจะเล่นรุ่นไหนเนาะเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ เริ่มจากคันแรกเลยนะฮะก็คือ Grand filano คันนี้นะครับซึ่ง Grand filano เนี่ยก็ได้ทำการตลาดมาเป็น10 ปีแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการเปลี่ยนสีทุกปีนะครับ ซึ่ง Grand filano เองเนี่ยเขาก็จะมีรุ่นทั้งหมดอยู่2รุ่นนะครับก็คือรุ่นเริ่มต้นรุ่น standard ที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้นะฮะแล้วก็รุ่น ABS นะครับซึ่งผมเคยเปรียบเทียบระหว่าง ABS กับรุ่นธรรมดาไปแล้วนะฮะในรุ่นธรรมดาที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะเขาก็จะมีสีทั้งหมดอยู่4สีนะครับก็คือสีที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือสีดำด้านนะฮะต่อมาก็จะเป็นสีแดงนะครับนี่ที่จอดอยู่ข้างหลังนู้นนะฮะ แล้วก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะเป็นสีน้ำเงินด้านแล้วก็อีกสีหนึ่งที่ขายดีมากในรุ่นนี้ก็คือสีเทาเบาะแดงนะฮะจะเป็นเทาแลมโบเนาะแต่ว่าเป็นเบาะสีแดงเบาะจะแตกต่างจากเพื่อนของเขานะครับซึ่งดีไซน์ของ Grand filano เองเนี่ยก็เป็นดีไซน์ของคนไทยนะฮะแล้วก็ลายการผลิตของ Grand filano เองเนี่ยก็ผลิตที่ประเทศไทยของเราเองนี่แหละซึ่งตอนนี้ก็ผลิตมาแล้ว10 ปีนะครับโดยปกติแล้วทาง YAMAHA เองเนี่ยเขาจะใช้1โมเดลเนี่ยประมาณ15 ปีนะฮะถึงมีการเปลี่ยนแปลงครั้งหนึ่งแต่ว่าก็มีข่าวแว่วๆมาเหมือนกันว่าหลังจากที่ Fazzio มาแล้วจะดัน Grand filano ขยับขึ้นเป็น 155 ซีซีตามรุ่นพี่ของเขาอย่าง NMAX หรือ Aerox แต่ว่าก็ยังเป็นข่าวลือนะฮะยังไม่ฟันธงว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างที่ข่าวลือออกมาหรือเปล่านะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ผมจะพามาเปรียบเทียบในวันนี้ก็คือ Fazzio นะครับซึ่ง Fazzio เนี่ยก็เป็นน้องใหม่ของประเทศไทยนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้ว Fazzio เองเนี่ยเคยเปิดตัวมาแล้วที่อินโดนีเซียนะครับซึ่งเครื่องยนต์เองก็ใช้พื้นฐานตัวเดียวกันนะแต่ว่าดีไซน์เองเนี่ยเป็นดีไซน์ที่ออกแบบแล้วก็ผลิตครั้งแรกที่อินโดนีเซียนะฮะแล้วเขาก็มาต่อยอดเพิ่มฐานการผลิตอีกทีหนึ่งที่ประเทศไทยเราเองนะฮะซึ่งชิ้นส่วนอะไหล่หลายๆจุดของ Fazzio เองก็สามารถใช้ร่วมกันกับของ Grand filano ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ล้อเบรกยางเนาะแต่ก็มีหลายจุดที่ Fazzio เนี่ยแตกต่างจาก Grand filano นะฮะรวมถึงในเรื่องของราคาด้วยที่ถูกกว่าแต่ว่าได้ออปชั่นที่มากกว่าซึ่งออปชั่นของเขาจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปไล่รายละเอียดกันเลยละกันนะครับ เริ่มต้นเลยจากทางด้านหน้านะฮะ Grand Filano เองเนี่ยตัวไฟหน้าเขาก็จะเป็นไฟหน้า LED นะครับแล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นไฟหรี่นะฮะตรงกลางอกเนาะแล้วก็มีโลโก้ YAMAHA นะฮะไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็อยู่ที่กระบังลมนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ Fazzio กันบ้างนะฮะ Fazzio ก็มีไฟหน้าที่เป็น LED เช่นกันนะฮะเป็น2ชั้นนะฮะไฟสูงกับไฟต่ำเนาะแยกส่วนกันนะครับแล้วก็จะไม่มีไฟหรี่ตรงกลางอกเหมือนกันกับ Grand Filano นะฮะส่วนไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะติดที่บังลมซ้ายบังลมขวาเช่นกันกับ Grand Filano นะครับ ทีนี้ถัดลงมามาดูที่ช่วงล่างด้านหน้านะฮะล้อเบรกแล้วก็ยางนะครับ ในตัวของกระบอกโช้คเองเนี่ย Fazzio กับ Grand Filano จะไม่เหมือนกันนะฮะถ้าเราสังเกตเห็นไหมกระบอกโช้คเขาจะเป็นทรงแบบมีสันขึ้นมาตรงนี้นะฮะแล้วก็เราก็จะเห็นสายไมค์เห็นไหม สายไมค์ของ Fazzio ก็จะติดที่กับล้อหน้านะครับแต่ทีนี้ใน Grand Filano เองเนี่ยเขาก็จะไม่มีสายไมค์นะฮะที่ติดกับล้อหน้านะครับแล้วก็ในเรื่องของกระบอกโช้คเองเนี่ยก็จะเป็นคนละดีไซน์กันถ้าเรามาดูที่ฝั่งเบรกนะครับเราก็จะเห็นความแตกต่าง อยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวจับยึดปั๊มเบรกกับกระบอกโช้คนะครับเนื่องจากกระบอกโช้คมันไม่เหมือนกันเนาะนี่เห็นไหมกระบอกโช้คมันไม่เหมือนกันนะฮะตัวจับยึดก็จะแตกต่างกันนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับตัว Grand Filano เองเนี่ยมันมีทั้งรุ่นธรรมดาเนาะแล้วก็รุ่น ABS นะครับซึ่งถึงจะเป็นรุ่นธรรมดาเขาก็ทำจุดเพื่อใช้ในการรองรับสำหรับ ABS นะครับอย่างเราก็จะเห็นเซ็นเซอร์นะฮะวัดความเร็วอยู่ตรงนี้นะครับก็คือพูดง่ายๆว่า Fazzio เองเนี่ยเขาจะไม่มี ABS นะครับเขาก็เลยใช้วัดไมล์ธรรมดานะฮะแต่ว่าใน Grand Filano เองเนี่ยเขามีรุ่นที่มี ABS ไง เขาก็เลยทำตัวแง่งนี้เพิ่มเข้ามาแต่ว่าสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่มีระบบเบรก ABS นะครับจานดิสเบรกมีขนาดเท่ากันนะครับก็คือ190มิลลิเมตรแต่ว่าลักษณะของจานดิสเบรกจะแตกต่างกันนะครับเห็นไหม สังเกตดูมันจะต่างกันเนาะในเรื่องของดีไซน์ของจานดิสเบรกนะครับแต่ก็เป็นจานน็อตสี่รูเหมือนกันนะแล้วก็ในเรื่องของวงล้อนะฮะวงล้อเดียวกันนะครับวงล้อเหมือนกันเลยนะครับเป็นวงล้อขนาด12นิ้วนะฮะส่วนยางนะครับก็จะเป็นยางไซส์เดียวกันเลยนะครับก็คือไซส์110/70 ขอบ12นะครับแต่ว่ายี่ห้อยางจะแตกต่างกันนะฮะ Grand Filano เองเนี่ยจะใช้ของ Maxxis นะครับ แต่ว่า Fazzio จะใช้ของ Dunlop นะฮะถัดมานะครับมาดูที่ชุดด้านหน้านะฮะชุดบังลมนะครับก็ดีไซน์ก็แตกต่างกันอยู่แล้วเนาะเพราะว่าในเรื่องของตัวโครงรถเนี่ยแตกต่างกันนะครับไม่ได้เหมือนกันนะฮะทีนี้เรามาดูในส่วนถัดมานะฮะก็คือในเรื่องของเรือนไมล์นะครับเรือนไมล์ก็แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ Fazzio ก็จะเป็นรูปทรงเขาเรียกว่ารูปทรงแคปซูลนะฮะมันก็จะเป็นรีๆยาวๆแบบนี้นะฮะส่วน Grand Filano นะฮะมันก็จะเป็นเรือนไมล์แบบเข็มนะครับรวมกันกับมาตรวัดแสดงแบบดิจิตอลนะฮะก็คือมีทั้งเข็มทั้งดิจิตอลนะครับแล้วก็สามารถปรับฟังก์ชันต่างๆจุดนี้ได้นะครับส่วนในเรื่องของ ประกับทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็แตรนะครับส่วนประกับทางด้านขวามือนะฮะก็จะมี Start Stop System อยู่ตรงนี้เนาะก็เป็นระบบอัจฉริยะของเขานะครับที่เวลาเรากดเปิดไว้เนี่ยเครื่องยนต์มันก็จะดับเองนะครับถัดลงมานะครับก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทมือซึ่งในตัว Grand Filano ที่เป็นรุ่นธรรมดาเองเนี่ยนอกจากจะมีปุ่มสตาร์ทมือแล้วเขาก็จะมี สตาร์ทเท้ามาให้ด้วยนะครับนี่มีคันสตาร์ทเท้ามาให้ด้วยเนาะ Fazzio ก็เช่นกันนะครับที่ประกับทางด้านซ้ายมือนะฮะเขาก็จะมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็แตรนะครับประกับทางด้านขวามือก็เช่นกันนะฮะก็จะมี Start Stop System เหมือนกันนะฮะหลักการทำงานแบบเดียวกันเลยนะครับแล้วก็มีปุ่ม Start มือนะครับแต่ว่าใน Fazzio ที่เป็นรุ่นที่เป็น Smart Key เองเนี่ยเขาก็จะไม่มีคันสตาร์ทเท้ามาให้นะครับ แต่ว่าในรุ่นเริ่มต้นนะฮะของ Fazzio เองเนี่ยเขาก็จะมีสตาร์ทเท้ามาให้เช่นกันนะครับคือพูดง่ายๆว่ารุ่นเริ่มต้นก็จะมีคันสตาร์ทเท้าแต่รุ่นท็อปจะไม่มีคันสตาร์ทเท้าทั้ง2คันนะครับถัดมานะฮะมาดูที่คอนโซลกลางนะครับซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดที่แตกต่างกันนะครับ Fazzio เองเนี่ยเขาก็จะได้กุญแจที่เป็นกุญแจ smart key นะครับซึ่งตัวกุญแจเองก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่เราก็ถือกุญแจมาใกล้ๆนะฮะ แล้วก็สามารถเปิดล็อกรถนะฮะเปิดใต้เบาะได้ในปุ่มเดียวแต่ว่าใน Grand Filano รุ่นธรรมดารุ่นเริ่มต้นเนี่ยเขาก็จะเป็นกุญแจเสียบ นะฮะแต่ว่ากุญแจเสียบของเขาเนี่ยเขาก็สามารถเปิดใต้เบาะหรือเปิดฝาถังน้ำมันตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่ง Grand Filano เองเนี่ยจุดเติมน้ำมันของเขาจะอยู่ที่คอนโซลด้านหน้าตรงนี้นะครับนี่ฝาถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งถังจริงของเขาจะอยู่บริเวณนี้นะ จะอยู่บริเวณพักเท้านะครับอยู่ข้างล่างเนาะแล้วก็จะมีช่องสำหรับใส่ ของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งกุญแจของ Grand Filano เองเนี่ยถึงจะไม่ใช่ smart key นะฮะแต่ว่าเขาสามารถปิดม่านล็อกได้นะครับจากกุญแจนี่แหละแล้วก็มี DC outlet ที่เป็นไฟ 12 โวลต์ติดอยู่ข้างบนกุญแจนะครับทีนี้เรามาดูที่ Fazzio นะฮะ Fazzio เองเนี่ยเขาก็จะมีไฟ DC outlet 12 โวลต์เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่ามันจะอยู่ที่เก๊ะทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับนี่แล้วก็ Fazzio เองเนี่ยการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงเขาจะเติมที่ใต้เบาะนะครับไม่ได้เติมเหมือนกันกับตัว Grand Filano นะฮะแล้วก็เช่นกันนะครับเขาก็จะมีจุดใส่ของนะครับที่อยู่ทางด้านขวามือนะฮะเป็นรูเสียบขวดน้ำเสียบอะไรได้เล็กๆนะครับนี่ความลึกประมาณ1ฝ่ามือได้นะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือจุดแขวนของนะครับนี่ Fazzio ก็จะมี1จุด ของ Grand Filano ก็มีเหมือนกันนะครับนี่1จุดนะฮะ แต่ว่า Fazzio เองเนี่ยเขาก็จะมีเพิ่มมาอีก1จุดนะครับก็คือบริเวณตรงนี้ แถวหว่างขาเห็นไหม คือมีจุดแขวนของอยู่2ที่นะครับ นี่ตรงกลางตรงนี้ กับตรงกลางตรงนี้นะฮะแต่ว่า Grand Filano เองไม่มีนะฮะมีจุดเดียวก็คือใกล้ๆกับกุญแจนี่แหละนะครับ ถัดลงมานะครับที่พักเท้านะฮะพักเท้าก็เป็นพักเท้าพื้นเรียบเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันเป็นความดีงามมากสำหรับใครที่เป็นสายแม่บ้านหรือสายบรรทุกเนาะเพราะว่าเวลาเราจะขึ้นจะลงมันก็จะสะดวกนะครับหรือแม้แต่เราจะพาเด็กน้อยหรือพาสัตว์เลี้ยงของเราโดยสารนะครับเราก็วางตรงนี้นะฮะหรือยืนตรงนี้ได้เลยซึ่งมันก็จะให้ความสะดวกสบาย ทั้ง2รุ่นนะฮะแต่ Grand Filano เองเนี่ยความกว้างของช่วงนี้ จะสู้ Fazzio ไม่ได้นะฮะ Fazzio จะกว้างกว่านั่นเองนะครับช่วงนี้เนาะถัดมานะครับมาดูที่พักเท้าคนซ้อนกันบ้างนะฮะ พักเท้าคนซ้อนเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะครับตัว Fazzio เองเนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมหล่อแต่ว่ามีขนาดเล็กนะฮะส่วน Grand Filano นะครับก็จะเป็นแบบล็อกแบบเราต้องเตะเข้าไปก่อน ชึบนี่ถึงจะออกมาได้นะฮะผมมองว่า Grand Filano ทำได้ดีกว่านะครับเพราะว่าพักเท้าของเขาใหญ่กว่านะฮะแล้วก็เป็นยางหุ้มส่วน Fazzio นะครับก็เป็นโลหะธรรมดานะฮะตัว body ด้านข้างนะครับเนื่องจาก Fazzio เองเนี่ยการออกแบบของเขาจะออกแนวเขาเรียกวงรีเนาะแบบแคปซูลนะครับตัว body เองของเขาก็จะเป็นทรงแบบเหลี่ยมๆนิดๆนะฮะแล้วก็จะเป็นดีไซน์เหมือนแคปซูลนะครับประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าใน Filano นะครับ Filano เองเนี่ยมันก็จะออกแนวแบบคลาสสิกนิดนึงนะฮะออกแนวแบบเป็นตูดมดนะครับนี่ถ้าเราดูจากทางด้านหลัง นี่ทางด้านหลังของ Grand Filano มันก็จะประมาณนี้นะฮะ ไฟท้ายไฟเลี้ยวนะครับ Grand Filano ก็จะออกแนวเป็นตูดมดนะครับนี่เห็นไหม เป็นมนๆแบบนี้นะฮะไฟท้ายหลังก็จะเป็น LED นะครับแต่ว่าไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะเป็นหลอดไส้นะครับสำหรับ Grand Filano ส่วน Fazzio นะครับก็อย่างที่บอกเนาะว่าเป็นดีไซน์แคปซูลนะครับเพราะฉะนั้นไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์แคปซูลเช่นเดียวกันนะฮะก็สวยกันคนละแบบนะครับ ท่านผู้ชมชอบแบบไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะถัดลงมานะครับก็คือในเรื่องของบังโคลนเช่นกันนะครับ บังโคลนหลังของ Fazzio เนี่ยก็จะเป็นวงรีนะครับเป็นแคปซูลเนาะ ส่วน Grand Filano นะครับก็จะเป็นแบบเรียวแหลมลงมานะครับสวยกันคนละแบบนะครับสวยกันคนละแบบนะฮะส่วนในเรื่องของวงล้อหลังนะฮะและระบบการสะเทือนหลังนะฮะทั้ง Grand Filano แล้วก็ Fazzio เองก็จะเป็นโช้คอัพหลังโช้คเดียวเช่นกันนะครับแล้วก็วงล้อหลังก็จะเป็นขนาด 12 นิ้วนะฮะแล้วก็ยางหลังก็จะเป็นขนาดไซส์เดียวกันนะครับก็คือเป็นไซส์ 110/70 ขอบ 12 เช่นเดียวกันนะครับของ Grand Filano จะใช้ Maxxis Fazzio จะใช้ Dunlop นะฮะส่วนในเรื่องของระบบเบรกหลังจะเป็นดรัมเบรกเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะแตกต่างกันอยู่นะก็คือในตัว Fazzio เองเนี่ยเขาจะมีระบบเขาเรียกว่า UBS ก็คือว่าถ้าเกิดเรากด เบรกหลังเนี่ย เบรกหน้าก็จะทำงานด้วยนะครับ ซึ่งระบบ UPS เองเนี่ยเขาก็จะมีกลไกอย่างหนึ่งคือเขาจะมีสลิงนะครับ โยงมาที่เบรกหน้าด้วยนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าเวลาเรากดเบรกหลังนะฮะ เบรกหน้ามันก็จะทำงานด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าใน Grand Filano เองจะไม่มีระบบนี้นะฮะ ระบบเบรกหน้ากับเบรกหลังจะแยกออกจากกันนะครับ กดเบรกหลังก็เบรกหลังอย่างเดียว กดเบรกหน้าก็เบรกหน้าอย่างเดียวนะฮะ ซึ่งใน Fazzio เองเนี่ยจะให้ระบบนี้มาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นถึงตัวท็อปเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูที่เรื่องของเบาะแล้วก็ใต้เบาะกันนะครับ มาเริ่มต้นจาก Grand Filano กันก่อนนะครับ ซึ่ง Grand Filano เองเนี่ยจะมีความสูงเบาะอยู่ที่ 79 เซนติเมตรนะครับ เนื่องจากตัวเบาะเองเนี่ยเขาทำค่อนข้างจะสูง ค่อนข้างหนาอยู่นะนี่ถ้าเราสังเกตนี่ก็คือชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ดีไซน์ของตัวเบาะเขาเองเนี่ย ในรุ่นที่เป็นสีดำด้านนะฮะเขาก็จะให้ผ้าเป็น 2 ชิ้นนะครับ ก็คือชิ้นตรงกลางตรงนี้นะฮะ แล้วก็ชิ้นขอบตรงนี้เป็นผ้าชนิดเดียวกันนะฮะ แต่ว่าเย็บด้วยสีด้ายที่เป็นสีแดงนะฮะนี่แล้วก็ตะเข็บตรงนี้เป็นสีแดงนะครับ ถ้าเราเปิดขึ้นมาจากใต้เบาะนะครับ เราก็จะเห็นความเว้าของตัวเบาะนะครับนี่ ช่วยเพิ่มพื้นที่ในการใส่ของนะครับ แล้วก็รวมถึงใต้เบาะเองนะฮะ เนื่องจากถังน้ำมันเขาจะอยู่ที่พักเท้าของคนขับนะฮะ ข้างหลังก็เลยสามารถทำเป็นกล่องเก็บของขนาดใหญ่ได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ Fazzio กันบ้างนะฮะ ตัว Fazzio เองเนี่ยดีไซน์ของเบาะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เขาดีไซน์ให้เบาะมันมีขนาดเตี้ยนะครับ ซึ่งความสูงของตัวเบาะเองเนี่ยก็จะมีความสูงอยู่ที่ 75 เซนติเมตรเท่านั้นนะฮะ ซึ่งความสูงเบาะเนี่ยจะเตี้ยกว่า Grand Filano ถึง 4 เซนเลยนะครับ ก็ถือว่าสำหรับใครที่มีส่วนสูงที่ไม่สูงมากนะครับ 140 150 นี่ผมบอกเลยว่าขี่ได้สบายๆนะครับ ดีไซน์ของเบาะเนาะเขาก็จะให้ผ้า 2 ชนิดเหมือนกันกับ Grand Filano แต่ว่าให้สีที่แตกต่างกันนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสักๆส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอีกผ้าลายหนึ่งนะฮะ พอเปิดใต้เบาะขึ้นมานะครับ นี่ด้วยความที่ Fazzio เองเนี่ยถังน้ำมันเขาอยู่ที่ใต้เบาะนะครับ ตัวกล่องเก็บของมันก็เลยมีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากเท่ากับตัว Grand Filano นะครับ ก็ใส่ของได้อาจจะไม่ได้เยอะเท่า แล้วถังน้ำมันเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าถังน้ำมันมันอยู่สูงด้วยมั้ง ก็เลยทำให้ Fazzio เองเนี่ยได้เปรียบในเรื่องของความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ซึ่งความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิงของ Fazzio เองเนี่ยมีความจุมากถึง 5.1 ลิตรนะครับ แต่ว่าสำหรับ Grand Filano เองเนี่ยถังน้ำมันของเขาอยู่ตรงใต้พื้นเนาะอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการวางถังน้ำมันนะฮะ ก็เลยทำให้ถังน้ำมันของเขามีความจุอยู่เพียง 4.4 ลิตรนะฮะ แต่ผมมองว่าความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยอาจจะไม่สำคัญเท่ากับตำแหน่งของการเปิดถังน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งถ้าเกิดเราเอาไปขับส่งของส่ง Grab ขับ food ขับ LINE MAN นะฮะ การที่มีถังน้ำมันเชื้อเพลิงที่ต้องเปิดจากใต้เบาะนะแน่นอนนะฮะมันจะไม่สะดวกเท่ากับ ถังน้ำมันที่อยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับ เวลาเรามัดของใส่กระบอกเนาะ Grand Filano เนี่ยจะได้เปรียบกว่าในเรื่องนี้นะฮะและอีกจุดหนึ่งนะครับ Fazzio เองเนี่ยเขาจะมีระบบ Wire Contact นะครับก็คือสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน ระหว่างตัวรถกับโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ซึ่งกล่องของเขาก็จะอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมกล่องที่รับสัญญาณของเขานะครับ แต่ว่าใน Grand Filano เองเนี่ย ไม่มี Fazzio ก็จะได้เปรียบในเรื่องนี้นะครับ ส่วนกันตกนะฮะเป็นโลหะเหมือนกันนะฮะระหว่าง Fazzio และก็ Grand Filano นะครับ ทีนี้ในเรื่องของสเปคเครื่องยนต์นะครับ ทั้ง Grand Filano แล้วก็ Fazzio เองก็จะใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันนะครับ เพราะว่าในตัวเริ่มต้นของ Fazzio เองก็จะมีคันสตาร์ทเช่นเดียวกับ Grand Filano แต่ว่าในรุ่นกุญแจ Smart Key ก็จะไม่มีคันสตาร์ทเช่นกันกับ Grand Filano นะฮะ แต่ว่าพื้นฐานของเครื่องยนต์ของเขานะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ในลักษณะเดียวกันก็คือเป็นเครื่องยนต์ 1 ลูกสูบ 125 ซีซี ฝาสูบเป็นแบบ Single Overhead Camshaft 2 วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศ ลูกสูบมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 52.4 มิลลิเมตรส่วนระยะชักก็มีความยาว 75.9 มิลลิเมตรเช่นกันนะครับก็คือใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันเนาะความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับของ Fazzio จะได้เปรียบนะครับก็คืออยู่ที่ 5.1 ลิตรนะฮะส่วนความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิงของ Grand Filano จะอยู่ที่ 4.4 ลิตรนะฮะส่วนอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยถ้าเราดูตามเพจที่อยู่ใต้เบาะนะครับ Grand Filano จะมีอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 55.6 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรนะครับส่วน Fazzio เองเนี่ยก็จะบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 58.8 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรนะฮะก็ Fazzio จะประหยัดกว่าเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ทีนี้มีระบบหนึ่งนะครับที่ทำให้รถ 2 คันเนี่ยมีความแตกต่างจากรถรุ่นอื่นๆนะครับก็คือในเรื่องของระบบไฮบริดนั่นเองนะฮะซึ่งระบบไฮบริดเองเนี่ยก็แน่นอนนะครับมันจะมีในเรื่องของไฟฟ้าเข้ามาช่วยในการขับดันนะฮะแต่ว่าในระบบไฮบริดของเขาเนี่ยจะไม่ได้ยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนเหมือนกันกับตัวรถยนต์นะครับซึ่งรถยนต์เองเนี่ยก็จะมีแผงเซลล์ใช่ไหมมีโมดูลมีมอเตอร์ขับนู่นนี่นั่นนะฮะที่สลับซับซ้อนมากกว่านะครับซึ่งข้อดีก็มีนะครับก็คือมันช่วยให้ประหยัดพลังงานแล้วก็ลดมลพิษนะฮะแต่ว่าข้อเสียก็คือว่าค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาก็จะสูง แล้วก็ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีราคาที่สูงนะครับแต่ว่าใน Grand Filano แล้วก็ Fazzio เองจะไม่ใช่แบบนั้นนะฮะเขาจะใช้ชุดมอเตอร์เดียวกันกับชุดจานไฟนะครับซึ่งไอตัวชุดมอเตอร์แล้วก็ชุดจานไฟเนี่ยจะอยู่ที่ฝั่งด้านขวาของตัวรถนะครับที่เราชอบเรียกกันว่าตัวมัดข้าวต้มอะไรพวกนั้นนะฮะเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ชุดมอเตอร์ชุดนี้จะเป็นชุดเดียวกันกับตัวสตาร์ทนะครับซึ่งเวลาเราบิดสตาร์ทเนี่ยมอเตอร์มันจะทำงานทันทีเลยนะฮะรวมถึงสตาร์ทเครื่องยนต์ไปในเวลาเดียวกันนะครับซึ่งมันจะทำงานสัมพันธ์กับตัวเนี่ย ตัว Start Stop System นะครับคือพูดง่ายๆถ้าเกิดเรา เปิด on start stop system เนี่ยไฮบริดก็จะทำงานนะครับแต่เวลาเราปิดก็ไม่ใช่ว่าไฮบริดจะไม่ทำงานนะฮะแต่ว่าเราจะเห็นความชัดเจนของระบบไฮบริดนี้ในกรณีที่เราเปิด on นะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะถ้าเกิดเราเปิด start stop system เนี่ยรถมันจะดับเครื่องเองในกรณีติดไฟแดงใช่ไหมทีนี้เวลาเราบิดคันเร่งเนี่ยตัวมอเตอร์เนี่ยมันก็จะทำงานเลยนะก็จะปั่นตัวเครื่องยนต์ด้วยแล้วก็ปั่นล้อหลังด้วยในเวลาเดียวกันนะครับซึ่งมอเตอร์เนี่ยมันจะทำงานอยู่ราวๆสัก 3-5 วินาทีนะฮะที่ความเร็วไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ว่ามันก็จะไม่ได้ทำงานแบบจริงจังเหมือนกันกับตัวรถยนต์นะครับที่มีการแยกระบบตัวมอเตอร์กับเครื่องยนต์ออกมาอย่างชัดเจนนะครับแต่ผมมองว่ามันเป็นข้อดีนะ ข้อดีของระบบเนี่ยมันทำให้ตัวรถมีราคาไม่ได้สูงมากนะครับเนื่องจากมันเป็นระบบที่ไม่ซับซ้อนเนาะแบตเตอรี่ของเขาก็เลยสามารถใช้แบตเตอรี่ตัวเดียวกันกับตัวรถได้เลยนะครับแล้วก็รวมถึงอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆนะครับคือถ้ามันมีปัญหาเนาะก็แค่เปลี่ยนในชุดจานไฟนะฮะชุดมะขต้มแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้มาสรุปกันนะครับว่าเราควรจะเล่นคันไหนดีเนาะอย่างที่ผมไล่ไปนะฮะ Fazzio เองเนี่ยจะมีราคาค่าตัวที่ถูกกว่า Grand Filano รุ่นเริ่มต้นนะฮะเฉพาะรุ่นเริ่มต้นเนี่ยประมาณ 4-5,000 บาทนะฮะถ้าเราไล่ออปชั่นแล้วเนี่ยเหมือน Fazzio เนี่ยเขาจะให้ของที่ให้มาเยอะกว่า ซึ่งก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่า Fazzio เนี่ยเปิดตัวมาทีหลังเนาะเขาก็จะให้ของที่มากกว่าก็เป็นปกติธรรมดานะฮะแต่ Grand Filano เองเนี่ยสิ่งที่ได้แน่ๆก็คือในเรื่องของความนิยมนะฮะแล้วก็ดีไซน์เนาะซึ่งเขาก็จะเป็นแบบ Thailand design นะฮะเป็นดีไซน์ของคนไทยเองนะครับ Fazzio ก็จะเป็นอินโดนะครับในเรื่องของน้ำหนักก็ใกล้เคียงกันนะครับความสูงเบาะเนี่ย Fazzio อาจจะเตี้ยกว่าอาจจะเหมาะสำหรับคนที่มีความสูงไม่เยอะมากมายนักแต่ว่า Grand Filano เองเนี่ยก็จะได้เปรียบในเรื่องของที่เติมถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะแต่เรื่องนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะฮะแต่ที่แน่ๆก็คือ Grand Filano เนี่ยก็จะแพงกว่านั่นเองนะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำนะถ้าจะเล่น Grand Filano เนี่ยเล่นรุ่นที่เป็น ABS นะครับรุ่น ABS เนี่ยก็จะแพงกว่า Fazzio อยู่10,000ก็จริง แต่ว่าเราก็จะได้ประสิทธิภาพของการเบรกที่ดีกว่านะฮะแต่ว่าสุดท้ายก็อยู่ที่เราชอบนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมนะชอบทั้งสองนะครับ <laughs> คันไหนก็ได้นะครับเพราะว่ามันใช้เครื่องยนต์แบบเดียวกันนะฮะแล้วเพื่อนๆพี่ๆล่ะครับชอบรุ่นไหนมากกว่ากันนะครับก็คอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันได้ หรือว่าไม่ชอบจุดไหนไม่ว่าจะ Grand Filano หรือ Fazzio ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะแล้วก็ก่อนจะจบคลิปนี้นะฮะต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่นี้นะครับก็คือบริษัทซุปเปอร์ลิสซิ่งที่อำเภอพังโคนนะครับอยู่เยื้องกันกับโรงพยาบาลพังโคนนะครับอยู่ใกล้กันกับห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีติดกับถนนสกลอุดรธานีนะฮะน่าจะหากันไม่ยากเนาะตัวอาคารเขาก็จะเป็นอาคารสีดำๆหลังใหญ่ๆนะครับมีรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ข้างหน้าเยอะๆนะฮะ ในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวค่อยไปติดตามกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ